ก็มีที่ดินแปลงหนึ่งที่ผมติดลำกระโดงนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยเห็นไหมวันนี้ก็มีการกดเข็มวางแผ่นพื้นนะครับ เพื่อกันคลองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาบอกนะครับ ว่าขั้นตอนมันยังไงนะครับ ผมทำยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ อ่า อย่างแรกเลยนะ ผมใช้เข็มนะครับ เนี่ย ไอ สิบแปด นะครับ ยาว หก เมตรนะครับ กดลงไปนะ นะครับ แล้วก็เสริมโดเวลด้วยนะ เสริมโดเวลก็คือนะครับ ตรงนี้มีเหล็กสี่หุ่นนะครับ ลงไปสองเมตรนะครับ สี่ สี่อันนะครับ เพราะว่าเราจะตัดเสาตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะทำคานอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเสริมโดเวลด้วยนะครับ เพิ่มเงินเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็วางแผ่นพื้น ช่องละประมาณสามแผ่นนะครับ สามถึงสี่แผ่นเนี่ยแหละ น่าจะสี่แผ่นมั้งนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะ มันจะลึกลงไปข้างล่างอีกแผ่นหนึ่งมั้ง น่าจะช่องละสี่แผ่นนะครับ แล้วก็เสาเข็มดูนะต้องกดให้ตรงนะครับ แล้วก็ มันจะมีหมุดอยู่นะ เนี่ยหมุด หมุดอีกหลังหนึ่งมั้ง เนี่ย ก็คือเสาเข็มเนี้ยมันจะไม่ต้องไม่เกินหมุดนะครับ เราจะไม่กินคลองสาธารณะนะนะครับ ใช้แมคโครกดนะครับ เข็ม ไอ สิบแปด หก เมตรนะ เสริมโดเวลด้วย แล้วก็ช่องละสองเมตรห้าสิบนะครับ ช่องละสองเมตรห้าสิบ ผมว่าช่องละสองเมตรห้าสิบกำลังดีนะ ไม่ถี่เกินไปแล้วก็ไม่ห่างเกินไปนะครับ เพราะว่าแผ่นพื้นน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็มีขายนะครับ แผ่นสองเมตรห้าสิบอะนะ นะครับ เราก็สั่งมาพร้อมกันเลยนะครับ ก็กดเลยนะครับ เนี่ยน่าจะประมาณกี่ต้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ มันลึกยี่สิบเมตรอะตรงเนี้ยนะครับ มันก็เป็นกันคลองได้นะครับ ถ้าใครติดคลองหรือกำแพงกันดินอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลากดเข็มอะต้องเอียงมา เข้าฝั่งเนี่ยประมาณห้าเซนนะนะครับ อันนี้เราจะไม่มียึดนะครับ เพราะว่าใช้เข็มใหญ่นะ ถ้าปกติให้มั่นคงอ่ะ ก็ตรงเนี้ยก็จะกดอีกเข็มหนึ่งแล้วก็จะจะยึดกันนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้กันคลองนะครับ ตรงไหนมีคลองก็ต้องทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวข้างบนก็จะเทคาน เทคานยาวเลยนะครับ ก็แล้วก็ตั้งรั้วขึ้นมา ช่างเนี่ยปกติรั้วเนี่ยเขาคิดค่าแรงนะครับ เมตรละพันนะ แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือเสียบแผ่นทำอะไรเนี้ย ก็คือเพิ่มมาสามร้อยก็คือเมตรละพันสามนะครับ แค่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือเมตรละพันสาม แล้วก็ตรงอื่นเมตรละพันนะครับ ที่เราทำรั้วนะ ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาก็ไม่แพงนะ นะครับ ก็ลองต่อรองดูนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะทำกันแพงแบบเนี้ย เพราะว่ามันต้องเสียบแผ่นทำอะไรนะครับ ค่าแรงอย่างเดียวนะ ค่าของเราซื้อเองนะครับ ค่าแมคโครเราก็ ออกเองนะครับ โน่นแมคโครกำลังกดเข็มหลังที่ห้าอยู่โน่น โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ